สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับการเจาะลึกวันนี้เนี่ยเรามีหนังสือดีๆ มาแนะนำแล้วก็มาชวนคุยกันครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะคะ แกะเกาข้อคิดที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ดิฉันว่าอ่านสนุกแล้วก็นำไปใช้ได้จริงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเมาส์แตกประเด็นกันจากหนังสือชื่อ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับย่อยง่ายนะครับ ซึ่งก็ต้องให้เครดิตผู้สร้างสรรค์ผลงานกันก่อน
ค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณอิเคกามิ อากิระนะคะ แปลเป็นไทยโดยคุณกมลวรรณ เพ็ญอร่ามค่ะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO
ครับ เนื้อหาหลักๆ เลยก็คือ การพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลของพวกเราเนี่ยแหละครับ
อืม
โดยเฉพาะเวลาต้องตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทอง หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเราถึงทำอะไรแปลกๆ ทั้งที่ลึกๆ ก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ซึ่งการคุยกันวันนี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่การแกะเอาเฉพาะไอเดียหลักๆ หรือว่ากลไกทางความคิดที่หนังสืออธิบายไว้นะคะ
ครับ
แล้วลองมาดูกันว่าเราจะเอาไปปรับใช้เพื่อรู้เท่าทันตัวเอง หรือแม้กระทั่งปรับพฤติกรรมเราให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม
ที่สำคัญเลยคือเราแค่อยากจะจุดประกายให้หลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่ อาจจะสนใจไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มกันนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้มีเจตนาจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดจนทดแทนการอ่านหนังสือได้เลยแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาสำรวจกันดูว่าสมองของเรามันมีมุมที่ทำงานผิดพลาด หรือ error ในเรื่องไหนกันบ้าง ประเด็นแรกเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
โดยเฉพาะช่วงโปรโมชั่นใหญ่
พวกป้าย flash sale สินค้ามีจำนวนจำกัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ๆ เป๊ะเลยครับ แบบเหลือเวลาอีกไม่กี่นาที พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ มือมันลั่นไปก่อนเลย กดซื้อก่อนเลย ใจมันสั่นๆ กลัวของหมดกลัวไม่ทัน
จริงค่ะ
ทั้งที่บางทีก็ยังไม่ได้คิดถี่ถ้วนเลยว่าอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า อาการแบบนี้ในหนังสือเขาอธิบายว่ายังไงครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ของสิ่งที่เรียกว่า loss aversion
Loss aversion
ค่ะ หรือแปลตรงๆก็คือการหลีกเลี่ยงความสูญเสีย หลักการพื้นฐานของมันก็คือ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเรามีความรู้สึกเจ็บปวดกับการสูญเสียอะไรบางอย่างไป มากกว่าความรู้สึกดีใจตอนที่ได้รับสิ่งนั้นมาในปริมาณเท่า ๆกัน
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราทำเงินหาย 1,000 บาท จะรู้สึกแย่มากกว่าตอนที่เราเก็บเงิน 1,000 บาทได้อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จากการศึกษาเนี่ยพบว่าความรู้สึกแย่จากการเสียไปเนี่ยมันรุนแรงกว่าความรู้สึกดีใจจากการได้มาถึงประมาณ2เท่าเลยทีเดียว
โอ้โหสองเท่าเลยอะ
ค่ะ ทีนี้พอเราเห็นป้ายสินค้ามีจำนวนจำกัด หรือเวลาจะหมดแล้ว สมองเรามันไม่ได้โฟกัสไปที่การได้ของชิ้นนั้นมา ซึ่งเป็นกำไรนะคะ เป็นหลัก
ครับ
แต่มันกลับไปตีความว่า ถ้าฉันไม่ซื้อตอนนี้ ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไป ซึ่งคำว่าพลาดเนี่ยสมองมันมองว่าเป็นการขาดทุนหรือสูญเสียโอกาส
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอสมองมองว่ากำลังจะเสียโอกาส แล้วความกลัวเสีย มันรุนแรงกว่าความอยากได้ตั้งสองเท่า เราก็เลยยอมจ่ายเงิน เพื่อปิดความรู้สึกกลัวพลาดนั้นไปก่อน
ถูกต้องค่ะ
ร้านค้าก็เลยเหมือนไม่ได้ขายแค่ตัวสินค้า แต่ขายการป้องกันความรู้สึกเสียดายให้เราด้วย
ใช่เลยค่ะ เขากำลังใช้ประโยชน์จากความกลัวตามธรรมชาตินี้ของเรานั่นเอง ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นปุ๊บปับแบบนี้ยังไงดี
นั่นสิครับ ในเมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นนกลไกทางจิตวิทยา แล้วเราจะตั้งรับยังไงดี มีเทคนิคแนะนำไหมครับ
มีเทคนิคที่เรียกว่ากฎ 24 ชั่วโมงค่ะ
กฎ 24 ชั่วโมง
ง่ายๆเลยคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกใจเต้นแรง อยากกดซื้อของลดราคามากๆ เพราะกลัวไม่ทัน นั่นคือสัญญาณเตือนของ loss aversion ให้ลองบังคับตัวเอง หายใจลึกๆ แล้วปิดแอป หรือหน้าเว็บนั้นไปก่อน
เหมือนเป็นการเหยียบเบรกให้ตัวเองก่อน ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากปิดไปแล้วทำยังไงต่อครับ
รอค่ะ รอสัก 24 ชั่วโมง ให้เวลาตัวเองได้อยู่กับเหตุผลมากขึ้น พออารมณ์ตื่นเต้นมันจางลงแล้ว ให้กลับมาถามตัวเองอีกครั้งด้วยคำถามสำคัญว่า
ครับ
ถ้าของชิ้นนี้มันไม่ได้ลดราคา ฉันจะยังอยากได้มันอยู่จริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ช่วยดึงสติได้ดีเลยครับ ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ชัดเจนว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้อยากได้ตัวสินค้านั้นเท่าไหร่ แต่เราแค่อยากเอาชนะความรู้สึกกลัวพลาด
ใช่ค่ะ หรืออยากได้ความรู้สึกดีใจที่ได้ของถูกเท่านั้นเอง
ครับผม มันคือการแยกความต้องการที่แท้จริงออกจากอารมณ์ที่ถูกกระตุ้นนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งความผิดพลาดของสมองไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขที่เราเจอกันบ่อยมากเวลาเดินซื้อของ
อ๋อ นึกออกเลยครับ ไอ้ป้ายราคาที่มันมีราคาเดิมขีดค่าทิ้งไว้ แล้วโชว์ราคาใหม่ที่ถูกกว่าเยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เช่น เสื้อเชิ้ตสุดเท่ ปกติ 3,500 บาท ลดเหลือ 1,299 บาท อะไรแบบเนี้ย
แบบนั้นเลยค่ะ เห็นปุ๊บ สมองเราทำดานทันที โห ลดไปตั้ง 2,000 กว่าบาท คุ้มมาก นั่นล่ะค่ะ เราอาจจะกำลังติดกับดักอันต่อไปแล้ว
ติดกับดักอีกแล้ว
ค่ะ ในหนังสือเขาเรียกว่า anchoring effect
Anchoring effect อคติจากการยึดติดล่ะครับ
ใช่ค่ะ การยึดติดสมองเรามีแนวโน้มที่จะยึด หรือให้ความสำคัญกับข้อมูลชิ้นแรกที่ได้รับมากเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ
ในกรณีป้ายลดราคาบาท ราคา 3,500 บาทที่ถูกขีดค่าไป นั่นแหละคือข้อมูลชิ้นแรกที่ร้านค้าจงใจทิ้งไว้ให้เราเห็น มันทำหน้าที่เหมือนสมอเรือที่หย่อนลงไปในความคิดของเราค่ะ
พอสมอมันลงไปแล้ว ราคา 1,299 บาทที่เห็นตามมา มันเลยไม่ได้ถูกพิจารณาด้วยตัวมันเองโดดๆ
ใช่ค่ะ
แต่ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับราคา 3,500 ที่เป็นสมอทันที
ถูกต้องค่ะ
จากที่อาจจะคิดว่า เสื้ออะไรตั้ง1,300กลายเป็น โอ้โห ถูกลงเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่รู้เลยว่ามูลค่าที่แท้จริงของเสื้อตัวนั้นมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่
อืม
สมองเราประเมินค่าสมบูรณ์ไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่เรื่องการเปรียบเทียบ relative value นี่ถนัดนัก
น่าสนใจมากครับ กลายเป็นว่าร้านค้าไม่ได้ขายแค่เสื้อราคา 1,299 บาท แต่กำลังขายความรู้สึกว่าได้ประหยัดไป 2,201 บาทให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาเบี่ยงเบนความสนใจเราจากเงินที่ต้องจ่ายออกไป ซึ่งรู้สึกเจ็บปวด ให้ไปโฟกัสที่ส่วนลดที่ได้รับ ซึ่งรู้สึกดีใจแทน
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการเสียเงินให้กลายเป็นการได้กำไรในเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งมันมีผลต่อการตัดสินใจของเรามาก
ครับ แล้วทีนี้เราจะป้องกันตัวเองจากสมอเรือที่มองไม่เห็นพวกนี้ได้ยังไงครับ มีวิธีตั้งรับหรือเทคนิคอะไรที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้บ้างไหมครับ
ลองใช้สิ่งที่ขอเรียกว่าเทคนิคล่องหนนิ้วโป้งดูค่ะ
ล่องหนนิ้วโป้ง ฟังดูน่าสนุกดีครับ ทำยังไงครับ
ง่ายมากค่ะ เวลาเจอสินค้าลดราคาแบบมีราคาเดิมขีดค่า ให้ลองเอานิ้วโป้ง ปิดราคาก่อนลดอันนั้นไว้
อ๋อ ปิดไว้เลย
ค่ะ ให้สายตาเรามองเห็นแค่ราคาที่เราต้องจ่ายจริง ๆ คือ 1,299 บาทในตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ครับ เหมือนเอาตัวสมอเรือออกไปก่อนแล้วยังไงต่อครับ
จากนั้นให้ถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญว่า เสื้อตัวนี้ในคุณภาพแบบนี้ ณ เวลานี้มันมีค่า 1,299 บาทสำหรับฉันจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ถามว่าฉันประหยัดไปได้เท่าไหร่ หรือมันลดเยอะแค่ไหน แต่ถามถึงคุณค่าที่แท้จริงเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย
เป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลดีนะครับทำให้เรากลับมาโฟกัสที่ตัวสินค้ากับราคาปัจจุบันจริง ๆ ไม่ใช่หลงไปกับตัวเลขส่วนลดที่เขาพยายามนำเสนอ
ค่ะ มันคือการดึงการตัดสินใจกลับมาสู่พื้นฐานความเป็นจริงมากขึ้น ทีนี้มันมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่คล้ายๆกัน แต่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเหมือนกันค่ะ
อันไหนครับ
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมร้านขายเครื่องดื่ม หรือร้านขายป๊อปคอร์นหน้าโรงหนัง ถึงชอบมี 3 ขนาดให้เลือกเสมอ เล็ก กลาง ใหญ่
เออ จริงด้วยครับ แล้วสังเกตไหมครับว่าไอ้ขนาดกลางเนี่ย ราคามันจะชอบตั้งมาแปลกๆตลอดเลย
ใช่ใช่
เช่น ชุดเล็ก100 บาท ชุดใหญ่ 160 บาท แต่ชุดกลางดันราคา 150 บาท
นั่นล่ะค่ะ จุดสังเกตที่ดีมาก เพิ่มเงินจากชุดกลาง 150 ไปชุดใหญ่ 160 แค่ 10 บาทเอง แต่ได้ขนาดใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ใช่เลย
ใครเห็นก็ต้องคิดว่าชุดกลางนี้ไม่คุ้มเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ดูเหมือนการซื้อชุดกลางจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดเท่าไหร่ พอเจอแบบเนี้ยเราก็โดนอีกแล้วใช่ไหมครับ
เรียกว่าโดนเต็มๆค่ะ แนวคิดนี้เรียกว่า decoy effect
Decoy Effect
ค่ะ หรือผลของตัวล่อ ซึ่งตัวล่อ decoy ในสถานการณ์นี้ก็คือชุดกลางนั่นเองค่ะ
แสดงว่าร้านค้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายชุดกลางเป็นหลักเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ หน้าที่หลักของชุดกลางในกรณีตัวอย่างนี้คือ เกิดมาเพื่อทำให้ชุดใหญ่ดูคุ้มค่าสุดๆ เท่านั้นเอง
อ๋อ อ
มันเป็นตัวเปรียบเทียบที่ออกแบบมาให้ดูด้อยค่า หรือไม่คุ้มโดยเจตนา
อ๋อ พอมีตัวเลือกที่ดูไม่ฉลาดคือชุดกลางโผล่ขึ้นมาปุ๊บ มันเลยทำให้ตัวเลือกที่เขาอยากให้เราเลือก คือชุดใหญ่ ดูฉลาดและโดดเด่นขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาช่วยเราตัดสินใจทางอ้อม
ใช่เลยค่ะ เขาเหมือนสร้างสถานการณ์ให้เรารู้สึกว่าเราคิดเอง และค้นพบดีลที่คุ้มค่าที่สุดคือชุดใหญ่ด้วยตัวเองทำให้เรารู้สึกดีกับการตัดสินใจนั้น
ครับ
ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นฉากที่เขาจัดเตรียมไว้ตั้งแต่แรก เพื่อกระตุ้นให้เราเลือกซื้อชุดใหญ่นั่นแหละค่ะ
โห ล้ำลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วแบบนี้เราจะรับมือกับตัวล่อที่เขาใส่เข้ามายังไงดีครับ
ลองใช้หลักการซื้อตามความจำเป็น ไม่ใช่ตามความคุ้มค่าค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือก่อนจะตัดสินใจเลือกขนาด ให้ถามตัวเองก่อนว่า วันนี้ฉันมาคนเดียวหรือมากับเพื่อน ฉันต้องการกินป๊อปคอร์นหรือดื่มน้ำปริมาณแค่ไหนกันแน่
อ๋อ
ไม่ใช่ถามว่าชุดไหนดูคุ้มที่สุดเมื่อเทียบราคาต่อปริมาณ
เข้าใจละ คือให้กลับไปที่ความต้องการพื้นฐานของเราจริง ๆ ว่าเราต้องการบริโภคแค่ไหน ไม่ใช่หลงไปกับเกมเปรียบเทียบความคุ้มค่า ที่เขาพยายามสร้างขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ อย่าปล่อยให้ความคุ้มค่าจอมปลอมทำให้เราต้องซื้อของในปริมาณที่เกินความจำเป็นจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาทั้ง loss aversion anchoring decoy effect มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความซับซ้อนในการตัดสินใจของมนุษย์ แต่ยังมีอีกอคติหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ ที่หนังสือเล่มนี้เรียกว่าเป็นเหมือนบอสใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
บอสใหญ่เลยเหรอครับ มันคืออะไรครับ ฟังดูน่ากลัวจัง
จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ มันคือความรู้สึกตอนที่เรากดปุ่ม snooze บนนาฬิกาปลุกตอนเช้านั่นแหละ
อ้าว เกี่ยวกันได้ยังไงครับเนี่ย
ในหนังสือยกตัวอย่างคำถามคลาสสิกนี้ค่ะ ลองคิดตามนะคะ ถ้ามีคนให้เลือกระหว่าง ได้เงิน 10,000 บาทเดี๋ยวนี้เลย กับได้เงิน 20,000 บาทในอีก1ปีข้างหน้า จะเลือกอะไร
อืม ยากเหมือนกันนะครับ ใจหนึ่งก็รู้ว่ารอปีเดียวได้เพิ่มตั้งเท่าตัว แต่ 10,000 บาทตอนนี้เลยก็น่าสนใจเอามาใช้ได้ทันที เผลอๆอาจจะเลือก10,000ตอนนี้เลยครับ
เห็นไหมคะ ทั้งที่รู้ว่าผลตอบแทนของการรอมันสูงมาก แต่สมองเรามันมีแนวโน้มที่จะทนรอไม่ไหว อยากได้ความพอใจในปัจจุบันมากกว่า
ครับ
แนวคิดนี้เรียกว่า present bias อคติลำเอียงเข้าหาปัจจุบัน หรือบางทีก็มีชื่อเรียกทางเทคนิคว่า hyperbolic discounting
ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการนิดหน่อย แต่หลักการก็คือ สมองเราให้ค่าความสุขหรือความสบายที่จะได้รับเดี๋ยวนี้ สูงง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 มากกว่าความสุขหรือรางวัลที่จะได้รับในอนาคตมาก ๆ อย่างไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนสงครามภายในตัวเราตลอดเวลา ระหว่างตัวตนของเราในปัจจุบันที่อยากได้ความพึงพอใจทันที กับตัวตนของเราในอนาคตที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
นึกภาพออกเลยครับ ตัวเราในอนาคตอยากมีเงินเก็บเยอะๆ อยากเกษียณสบาย แต่ตัวเราตอนนี้บอกว่าขอเอาเงินไปซื้อของใหม่ก่อนนะ อนาคตค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ
หรือตัวเราในอนาคตอยากสุขภาพดีหุ่นดี แต่ตัวเราตอนนี้บอกว่าขอกด snooze อีก 5 นาที ขี้เกียจไปออกกำลังกาย พรุ่งนี้ค่อยเริ่มก็ได้
ภาพ การไม่ออกกำลังกาย
อืม
ทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากความที่สมองเรามันโหยหาความสุขสบายในปัจจุบันมากเกินไป จนมองข้ามผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในระยะยาว
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่า present bias นี้มันรับมือยากจริง ๆ นะครับ เพราะมันฝังอยู่ในธรรมชาติของเราเลย แล้วเราจะต่อสู้กับมันยังไงดีล่ะครับ ถ้าการฝืนใจมันยากขนาดนั้น
นั่นคือคำถามสำคัญค่ะ และมันนำเราไปสู่แนวคิดสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ ที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอ ซึ่งเปรียบเสมือนสุดยอดอาวุธในการรับมือกับอคติต่าง ๆ ของสมองเรา รวมถึง present bias ด้วย
ครับ
นั่นคือ nudge theory หรือทฤษฎีการสะกิดค่ะ
ก่อนจะไปถึง nudge นะครับ ถ้าสรุปจากที่เราคุยกันมา 4 ประเด็น loss aversion anchoring decoy present bias ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นว่าสมองเรานี่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเลย
ค่ะ
มีจุดอ่อน มีบั๊กหรือ error อยู่ตลอดเวลา ทั้งขี้เกียจคิด ใช้ทางลัดทางความคิด แถมยังใช้อารมณ์นำเหตุผลบ่อย
ถูกต้องค่ะ คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงกับสมองที่มันเป็นแบบนี้ การพยายามฝืนตลอดเวลา หรือใช้แค่พลังใจอย่างเดียว มันมักจะเหนื่อยและล้มเหลวในระยะยาว เพราะมันสวนทางกับธรรมชาติของสมอง
แล้ว Nudge Theory เสนอทางออกว่ายังไงครับ
แนวคิดหลักของ Nudge ก็คือ เมื่อฝืนไม่ได้ก็อย่าไปฝืน แต่ให้ใช้ประโยชน์จากความขี้เกียจของสมองนั่นแหละ
อ๋อ
Nudge คือการออกแบบสภาพแวดล้อม หรือโครงสร้างทางเลือก Choice Architectures รอบตัวเราเสียใหม่
โครงสร้างทางเลือก หมายถึงการจัดวาง หรือการนำเสนอตัวเลือกต่างๆ ให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Nudge คือการออกแบบวิธีการนำเสนอทางเลือกเหล่านั้นอย่างชาญฉลาด เพื่อสะกิดหรือจูงใจให้สมองที่ขี้เกียจของเรา เลือกเดินไปในทางที่ดี หรือทางที่สมเหตุสมผลกว่าได้ง่ายขึ้น
อืม
โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้สึกว่าถูกบังคับเลยด้วยซ้ำ
พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมครับ
ตัวอย่างคลาสสิกที่มักถูกยกมาอธิบาย nudge คือ รูปแมลงวันในโถปัสสาวะชายที่สนามบินสกิโพในอัมสเตอร์ดัมค่ะ
ครับ
เขาแค่แปะสติกเกอร์รูปแมลงวันเล็กๆ ลงไปในโถเท่านั้นเอง
แค่นั้นเหรอครับ แล้วมันช่วยอะไรได้
ปรากฏว่ามันไปสะกิดสัญชาตญาณตามธรรมชาติของผู้ชายที่อยากจะเล็งเป้า
อ๋อ
ผลคือปริมาณปัสสาวะที่กระเด็นออกนอกโถลดลงไปถึง 80%
โห 80%เลย
ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีป้ายเตือน ไม่ต้องมีกฎบังคับ หรือคำขู่ใด ๆ เลย แค่สะกิดเบาๆ ด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมนิดหน่อยเท่านั้นเอง
โอ้โห เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งมากครับ แสดงว่า nudge นี่มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เอามาใช้ได้ผลจริง
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราอยากจะเอาหลักการ nudge นี้มาสะกิดตัวเอง หรือ self nudge บ้างล่ะครับ เราจะทำได้อย่างไร
นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสมองเรามันขี้เกียจโดยธรรมชาติ และมักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุด หรือทางที่ออกแรงน้อยที่สุดเสมอ
เราก็แค่ต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นเหยื่อของสมองตัวเอง มาเป็นสถาปนิก Choice Architect ที่คอยออกแบบทางเลือกในชีวิตประจำวันของเรา ให้ทางเลือกที่ดี กลายเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดแทนซะเลย
ถูกต้องค่ะ ทำให้พฤติกรรมที่เราอยากทำ เช่น ออมเงิน ออกกำลังกาย กินดี มันง่ายกว่าพฤติกรรมที่เราอยากเลิก เช่น ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นอนเฉยๆ กินขนม
ครับ
ลองมาดูตัวอย่างวิธีสะกิดตัวเองที่เอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย ถ้าจะสู้กับ present bias ในเรื่องการออมเงิน อย่าแค่ตั้งใจว่าสิ้นเดือนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บออม เพราะจากประสบการณ์ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเหลือ
จริงครับ แล้วจะนัชยังไงดีครับ
nudge ด้วยการตั้งค่าหักบัญชีอัตโนมัติ เพื่อการออมหรือการลงทุน ทันทีที่เงินเดือนเข้า
อ๋อ หักไปเลย
ใช่ค่ะทำให้การออมกลายเป็นค่าเริ่มต้นหรือ default ที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ มันถูกหักไปออมก่อนเลย เราแทบจะลืมไปเลยว่าเคยมีเงินก้อนนั้นอยู่
ครับ
นี่คือการทำให้การออมซึ่งเป็นทางเลือกที่ดี มันง่ายกว่าการเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายค่ะ
เขาท่ามากครับ ทำให้ความขี้เกียจของเรากลายเป็นผลดีไปซะงั้น แล้วเรื่องอื่นล่ะครับ เช่น การออกกำลังกาย
คล้ายๆกันค่ะ สู้กับ present bias ที่ทำให้เรากด snooze ตอนเช้า อย่าแค่ตั้งใจว่า พรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาหาชุดแล้วค่อยไปยิม เพราะพอถึงเวลาจริงความขี้เกียจมันจะชนะ
แล้วจะนัชยังไงครับ
nudge ด้วยการลดแรงเสียดทานในการตัดสินใจตอนเช้าค่ะ คือเตรียมชุดออกกำลังกาย รองเท้าขวดน้ำ วางไว้ข้างเตียงตั้งแต่คืนก่อนเลย
อ๋อ เตรียมไว้เลย
ใช่พอตื่นเช้ามาเห็นทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว ความขี้เกียจที่จะต้องลุกไปหาของหรือตัดสินใจว่าจะใส่อะไรมันลดลงไปเยอะ มันง่ายกว่าที่จะแค่หยิบชุดมาใส่แล้วเดินออกไปเลย
เป็นการทำให้ทางเลือกที่ดีมันสะดวกสบายขึ้นนั่นเอง แล้วเรื่องการกินล่ะครับ ใช้หลักการเดียวกันได้ไหม
ได้เลยค่ะ ถ้าอยากกินดีขึ้น อย่าแค่ตั้งใจว่าฉันจะไม่กินขนม ทั้งที่เปิดตู้เย็นมาก็เจอแต่ขนมเรียงรายเต็มไปหมด
นัชด้วยการออกแบบสิ่งแวดล้อมในตู้เย็นและในครัวใหม่ เช่น ซ่อนขนมขบเคี้ยว หรือของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ไว้ในลิ้นชักลึกสุด หรือกล่องที่หยิบยากที่สุด
อือฮึ
แล้ววางผลไม้สดหรือโยเกิร์ตไว้ในชั้นที่เห็นง่าย และหยิบสะดวกที่สุด
ใช่ค่ะ สมองที่ขี้เกียจของเราอ่ะ มีแนวโน้มสูงที่จะเลือกหยิบของที่ง่ายและใกล้มือที่สุดก่อนค่ะ
ครับผม สุดท้ายลอง nudge เพื่อสู้กับ loss aversion เวลาช้อปปิ้งดูบ้างครับ
อันนี้ง่ายๆ แต่ได้ผลคือ ลดสิ่งกระตุ้นค่ะ
ลดสิ่งกระตุ้นยังไงครับ
กด unsubscribe ค่ะ
อ๋อ ยกเลิกไปเลย
ใช่ค่ะ ยกเลิกการรับอีเมลแจ้งเตือน Flash Sale หรือ SMS โปรโมชั่นลดราคาต่างๆ ที่ส่งมาไม่หยุดหย่อน ถ้าเราไม่เห็นข้อเสนอพวกนั้นบ่อยๆ เราก็จะไม่ถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึก กลัวพลาด หรือกลัวเสียดาย loss aversion ขึ้นมาตั้งแต่แรก
เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยนะครับ
ค่ะ
โห พอฟังแบบนี้แล้ว Nudge Theory นี่มันทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเรียนรู้เพื่อรู้ทันการตลาด หรือเทคนิคที่คนอื่นใช้กับเรา
อืม
แต่เราสามารถเอาหลักการเดียวกันนี้มาประยุกต์ใช้ หรือป้ายยาตัวเอง เพื่อออกแบบชีวิตให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะสื่อสารเลยค่ะ การเข้าใจเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการ แต่เป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริง
โอ้โห วันนี้เราเมาส์แตกประเด็นกันได้เข้มข้น แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆ เยอะมากเลยครับ สนุกมากจริง ๆ
สนุกเช่นกันค่ะ แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เป็นเพียงการหยิบยกเอาบางส่วน ที่เราคิดว่าน่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้ง่าย มาเล่าสู่กันฟังในแบบฉบับย่อยง่ายที่เราย่อยมาอีกทีเท่านั้นนะคะ
จริง ๆ แล้วในหนังสือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับย่อยง่ายเล่มนี้ยังมีตัวอย่าง มีกรณีศึกษา และก็มีอคติอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยครับ
ใช่ค่ะ เช่น ทำไมคนถึงยังซื้อลอตเตอรี่ทั้งที่รู้ว่าโอกาสถูกน้อยมาก หรืออิทธิพลของกลุ่มเพื่อน มีผลต่อการตัดสินใจของเราอย่างไร
ครับ ดังนั้นการพูดคุยของเราในวันนี้มีจุดประสงค์หลักเพื่อจุดประกาย ความสนใจและความอยากรู้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถและไม่ได้มีเจตนาที่จะทดแทนการไปหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านแต่อย่างใด
ค่ะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เออ น่าสนใจแฮะ อยากได้ความรู้ฉบับเต็ม เหมือนมีคู่มือใช้งานสมองของตัวเองติดตัวไว้
อืม
เพื่อให้รู้เท่าทันกลไกความคิดตัวเอง ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาดง่าย ๆ และที่สำคัญคือ สามารถนำหลักการเหล่านี้ไปออกแบบชีวิตหรือ nudge ตัวเองให้ดีขึ้นได้
เราขอแนะนำอย่างยิ่ง ให้ลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันค่ะ รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน
ย้ำชื่อหนังสือกันอีกครั้งนะคะ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับย่อยง่าย
เขียนโดยคุณอิเคกามิ อากิระค่ะ แปลโดยคุณกมลวรรณ เพ็ญอร่าม
และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ต่างๆ นะคะ
สำหรับวันนี้ผม
และดิฉัน ในนามของคู่หู AI เมาท์หนังสือ คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกขังหน้า แต่ก่อนจะไปมีข้อคิดปิดท้ายนิดนึงครับ พอเราเข้าใจกลไกสมองเหล่านี้แล้วเนี่ย มันอาจทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ถ้าการตัดสินใจของเรา มันง่ายที่จะถูกเบี่ยงเบน หรือถูกสะกิดโดยปัจจัยภายนอกมากมายขนาดนี้ แล้วจริง ๆ อิสระในการตัดสินใจของเรา มันมีอยู่จริงมากน้อยแค่ไหนกันแน่ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ